สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางของพวกเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีเซนได เราก็ยังเดินทางไปยัง kitakami กันนะครับ โดยเราได้จองตั๋วรถไฟชินคันเซ็นไว้ตอน เก้าโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ จะเดินทางไปถึง kitakami ตอน สิบโมงยี่สิบเก้า นะครับ ระหว่างนี้เราก็มาหากาแฟทานกันนะครับ โดยกาแฟนี้ผมได้มาจากตู้กดกาแฟที่สถานีเป็น Truly Coffee Black นะครับ เป็นกาแฟดำแต่ก็ยังมีความหวานอยู่นะครับ เช้าๆอย่างนี้ได้กาแฟดำเข้าไปก็สดชื่นขึ้นเลยนะครับ ลองหาได้ทานกันได้นะครับ ที่ญี่ปุ่นมีหลายตู้เลย ระหว่างนี้ก็มาดูรถไฟนะครับ เป็นรถไฟอากิตะกับฮายาบุสะที่เชื่อมต่อกันนะครับ กำลังกลับไปโตเกียว บ๊ายบาย นี่ไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอรถไฟเรามานะครับ เดี๋ยวรอดูรถไฟที่เราจะเดินทางไป kitakami กันครับ นี่ไงครับ มาแล้วเป็นฮายาบุสะนะครับ กำลังเข้าเทียบชานชาลานะครับ อ่า เราก็ขึ้นมาบนรถไฟกันแล้วนะครับ ตอนนี้รถไฟจะออกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้าวกล่องนะครับ ที่เราซื้อมากัน อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อย่างนะครับ อ่า น่าทานมากเลย ส่วนอันนึงก็จะเป็นข้าวปลาแซลมอนย่างนะครับ แล้วก็มีบ๊วยเค็มด้วย เครื่องเคียงครบเลยครับ อันนี้ชอบมากครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานี kitakami กันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกลองชุดโบราณนะครับ อันนี้ผมเห็นน่าสนใจดีก็เลยถ่ายรูปมานะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการจองตั๋วด้วยตู้อัตโนมัติให้ดูกันนะครับ
อันดับแรกเราเดินหาตู้ก่อนเลยนะคะ เมื่อเราเจอตู้ที่เราต้องการจะจองตั๋วแล้ว ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ จากนั้นให้เรากดไปที่ Reserve Seat ก็คือการจองตั๋วนะคะ แล้วก็เลือก Reserve Seat with Discount Ticket ค่ะ จากนั้นให้เราใส่บัตร เจ อาร์ ของเรานะคะ เข้าไปในเครื่องค่ะ เราไปกันสองคนให้เราใส่บัตรทั้งหมดเข้าไปทีเดียวเลยนะคะ ใส่ให้ครบทั้งสองใบค่ะ แล้วก็กด All Ticket Insert ก็คือเราใส่บัตรครบถ้วนแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเลือกสถานีต้นทางค่ะ ที่เราจะเดินทางก็คือเราจะเดินทางออกจาก kitakami นะคะ กดเลือกสถานี kitakami ค่ะ แล้วก็เลือกสถานีปลายทางก็คือสถานีเซนไดค่ะ จากนั้นให้เราใส่เวลาที่เราต้องการจะกลับคร่าวๆนะคะ เราใส่เวลาประมาณบ่ายสองค่ะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ ระบบก็จะหาเส้นทางและเวลาที่เราต้องการนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมาว่ามีเส้นทางขบวนประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะ จาก kitakami ไปเซนได เราก็เลือกอันนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ confirm ที่เราเลือกแล้วก็ไปจองที่นั่งค่ะ เราเลือก ordinary seat นะคะ แล้วก็เลือก select from seat map ค่ะ ก็คือการเลือกที่นั่งจากแผนผัง อันนี้ก็จะเป็นแผนผังขบวนรถไฟนะคะ มีทั้งหมด สิบ ตู้ จะมีสัญลักษณ์โชว์ ถ้ามีห้องน้ำก็จะมีสัญลักษณ์โชว์เลยนะคะ ว่ามีห้องน้ำ ตู้สีขาวคือตู้ที่เราจองที่นั่งได้ค่ะ สัญลักษณ์สีเขียวๆที่เป็นวงกลมก็คือที่นั่งว่างอยู่ที่เราสามารถกดเลือกจองได้ นะคะ ถ้าเราดูตู้นี้แล้วยังไม่ถูกใจเราก็ย้ายไปดูตู้อื่นที่ยังมีที่นั่งว่างอยู่ค่ะ อย่างในภาพก็จะเป็นตู้ หก กับตู้ แปด นะคะ ลองกดไปที่ตู้ แปด ขบวนที่นั่งจะเยอะกว่านะคะ จะมีแบบ สาม แถวกับ สอง แถวค่ะ เราตัดสินใจเลือกตู้ที่มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นตู้ non smoking ด้วยนะคะ มีที่นั่งว่าง สาม แถวที่ยังไม่มีคนจองอยู่ค่ะ แล้วก็มีที่นั่งริมหน้าต่างที่เราต้องการด้วย เราก็เลยเลือก สอง ที่นั่งนี้นะคะ ในแถว เก้า แล้วก็กด confirm ค่ะ จากนั้นเราก็ตรวจสอบข้อมูลบนหน้าจออีกครั้งค่ะ ว่าถูกต้องตามที่เราต้องการแล้ว กด confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ เครื่องก็จะทำการ คืนบัตร เจ อาร์ ของเราออกมา สอง ใบนะคะ แล้วก็จะคืนบัตรที่เราได้ทำการจองอีก สอง ใบออกมาพร้อมกันเลย ฉะนั้นเราจะได้บัตรกลับมาทั้งหมด สี่ ใบค่ะ เราก็หยิบบัตรทั้งหมดออกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของบัตรที่เราจองออกมาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ บัตรที่เราจองนะคะ จะเดินทางจาก kitakami กลับไปที่เซนไดค่ะ เวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ ไปถึงที่เซนไดประมาณบ่ายสามครึ่ง สาย ยามาบิโกะหกศูนย์นะคะ ตู้ที่ห้า ที่นั่งแถวเก้าค่ะ ซึ่งเราจองแถวเป็น เก้า เอ กับ เก้า บี นะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการจองตั๋วไม่ยากเลย ทุกคนสามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชม sakura กันที่ kitakami กันค่ะ
หลังจากที่เราจองตั๋วรถไฟเที่ยวกลับเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินออกมาที่หน้าสถานีเพื่อเดินทางไปยัง สวน kitakami นะครับ เพื่อชม sakura กัน ระหว่างทางนี่วันนี้อากาศดีมากเลยครับ กำลังเย็นสบายเลย เดินได้นะครับ ระยะทางในการเดินก็ ประมาณ สองกิโลนิดๆครับ ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมง ก็กำลังได้เหนื่อย <laughs> ซึ่งถ้าสมมติว่าใครที่มาแล้วเดินไม่ไหวก็สามารถขึ้นแท็กซี่ได้นะครับ ที่หน้าสถานีมีแท็กซี่บริการอยู่ อันนี้ระหว่างเราเดินทางก็จะเห็น ชาวบ้านนะครับ ปลูกดอกไม้กันนะครับ สวยงามมากเลย มีทั้งดอกทิวลิป ดอกลิลลี่นะครับ แล้วก็จะผ่านศาลเจ้านะครับ อืม เป็นชุมชนที่น่าอยู่มากเลยครับ บรรยากาศดีมากเลย พอเดินไปสักพักเราก็จะมาถึงแม่น้ำริมฝั่งแม่น้ำ kitakami นะครับ เราก็จะเห็น sakura เรียงรายอยู่ในฝั่งตรงข้ามนะครับ มองออกไปนี่เป็นสีชมพูทั้งแผงเลย ซึ่งช่วงที่เรามาเนี่ยเลยช่วงฟูลมูนไปแล้วครับ ประมาณวันสองวัน แล้วก็ได้ก่อนวันที่เรามาเนี่ยมีฝนตกลงมาด้วย เลยทำให้ sakura เริ่มโรยบางส่วนแล้วครับ แต่ถ้าจากที่มองด้วยสายตาเนี่ยก็ยังถือว่ายังบานอยู่มากเลยนะครับ นี่ครับ ภาพสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับ แล้วก็จะมีบ้านบางบ้านนะครับ ที่มีการปลูก sakura ไว้ด้วย เป็น sakura พันยอยนะครับ วันนี้ที่เราถ่ายมา แล้วก็มีเจอดอกซึบากิอยู่ด้วยครับ สีแดงๆนี่ก็สวยงามเหมือนกันครับผม เอาครับ เดินกันต่อครับ อืม ไปชม sakura สักหน่อยนะครับ แล้วเราก็เดินมาจนใกล้ถึงสะพานแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ kitakami นะครับ อายุเกือบร้อยปีเลยทีเดียว สะพานนี้เป็นสะพานที่เก่าแก่มากนะครับ ในบนสะพานเนี่ยก็จะมีช่องทางสำหรับคนเดินข้ามด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นถ่ายวิวสะพานกับตัวดอก sakura และแม่น้ำนะครับ อ่า นี่ครับ ป้ายบอกประวัติสะพาน อันนี้ชื่อสะพานนะครับ เป็นคันจิ ถ้าใครอ่านออกก็รบกวนอ่านให้ฟังด้วยก็ดีครับ จะได้เป็นข้อมูลเสริมครับ อันนี้เรากำลังข้ามสะพานกันไปนะครับ วิวมอง sakura จากแม่น้ำนี่สวยงามมากเลยครับ นี่ครับผม เราจะได้ฟีลบรรยากาศอีกแบบนะครับ เวลามองไปตรงนี้นะครับ เราใกล้จะข้ามถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิวที่มองจากสะพานลงไปกันนะครับ นี่เลย ใกล้มากแล้วครับ นี่ sakura เกือบหมื่นต้นเลยนะครับ ที่สวนนี้ โอ้ สดชื่นมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิวกันนะครับ ที่มองจากสะพานลงไป นี่เลย ประมาณนี้เลยครับ สวยงามมากเลยครับผม
เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลเกี่ยวกับงานเทศกาลชม sakura ที่ kitakami กันค่ะ โดยงานเทศกาล kitakami เทนโซจิ sakura Festival นะคะ จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ในงานจะมีทั้งการออกร้านอาหารยาไต มีบริการรถม้าชม sakura และมีการประดับไฟในตอนกลางคืนด้วยค่ะ รวมทั้งยังมีการประดับธงปลาคาร์ฟเพื่อฉลองวันเด็กของญี่ปุ่นด้วยนะคะ kitakami เทนโซจิ เป็นสวนที่อยู่ริมแม่น้ำ kitakami ตั้งอยู่ที่เมือง kitakami จังหวัดอิวาเตะ ในภูมิภาค tohoku ที่นี่นะคะ ถือเป็นจุดชม sakura ยอดนิยมติดหนึ่งในร้อยของญี่ปุ่นเลยค่ะ มีต้น sakura กว่าหมื่นต้น และจะโน้มกิ่งเป็นอุโมงค์ sakura เรียงรายไปตามทางเดินริมแม่น้ำ มีความยาวมากกว่า สอง กิโลเมตรอีกค่ะ ต้น sakura ที่นี่นะคะ สูงใหญ่อลังการมากๆค่ะ แล้วก็ยังต่อกันเป็นทางเดินยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นจุดยอดนิยมของทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมาในช่วงที่เลยจุดพีคไปแล้ว แต่ก็ยังคงสวยอยู่มากค่ะ และข้อดีของการมาที่เลยจุดพีคนะคะ ก็คือคนไม่เยอะ สามารถถ่ายรูปได้สบายๆเลยค่ะ จุดไฮไลท์อย่างหนึ่งของที่นี่ ก็คือภาพรถม้าที่วิ่งในอุโมงค์ sakura ค่ะ เสียดายอย่างมากที่วันที่เรามามีฝนตกปรอยๆนะคะ ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเก็บภาพนี้กลับมาฝากทุกคนเลยค่ะ เสียดายมากเลย
หลังจากเดินไปได้สักพักนะครับ ก็ได้เจอรูปปั้นของคุณฮาระทาคาชินะครับ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า ของญี่ปุ่น ที่มีความสำคัญกับเมือง kitakami แห่งนี้ และในสวน kitakami แห่งนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์รถไฟโบราณ ซึ่งใครที่มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่ารถไฟคันนี้แข็งแกร่งและบึกบึนมากเลย เหมือนรถไฟขบวนสู่นิรันดร์ในเรื่องยายบะเลย ใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้ก็ลองมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ หลังจากเดินไปได้สักพักนะครับ เราก็ได้เจอน้องม้านะครับ ที่ลากรถม้านะครับ ใครอยากลองนั่งรถม้าที่เยี่ยมสวน sakura ก็ลองได้นะครับ จากจุดนี้ไปอีกไม่ไกลก็จะเป็นส่วนของงานยัดไตนะครับ ซึ่งมีการเปิดร้านขายอาหาร ขนมของที่ระลึก เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พวกเราก็เลยเลือกหาอาหารรับประทานกันจุดนี้นะครับ ซึ่งเราได้เป็นยากิโซบะ แล้วก็เป็นเนื้อย่างเสียบไม้มาลองทานดูนะครับเพื่อรองท้องกันไปก่อน เพราะวันนี้เรายังไม่ได้ทานมื้อใหญ่เลย ถ้าสังเกตดูก็คือจะมีขายอาหารมากมาย มีของหวานของคาวอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ บางร้านก็คนเยอะ บางร้านก็คนน้อย แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ได้ทานอาหารพวกนี้ท่ามกลาง sakura เมื่อเดินไปสักพักนะครับ ก็จะเจอจุดบริการนักท่องเที่ยวและของฝากนะครับ ในจุดนี้เราเจอตุ๊กตาใส่ตู้หยอดเหรียญไว้ด้วยนะครับ เป็นน้องหมาอาคิตะนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาดูในศูนย์บริการของฝากนะครับ ซึ่งในนี้มีของฝากมากมายเลย ของที่ kitakami นี่ก็มีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกของฝากเสื้อผ้านะครับ มีผ้ามัดย้อมด้วยนะครับ ลายสวยมากเลยครับผม นี่แล้วลองมาดูกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องจักสานนะครับ เป็นตะกร้อนะครับ บ้านเราเรียกตะกร้อเนาะ ที่นู่นเขาเรียกอะไรไม่รู้ อืม แล้วก็มีพวกข้าวเกรียบเซมเบ้นะครับ มีทั้งแบบทำจากถั่วนี่ แล้วก็ทำจากปลานะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อกลับมานะครับ อร่อยเหมือนกันครับผม แล้วก็ทางนี้ก็จะมีส่วนของไหมพรมนะครับ เป็นไหมพรมที่ผลิตจากในเมืองของ kitakami เองนะครับ นี่เป็นไหมพรมขนแกะนะครับ ดูนุ่มฟูมากเลย อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ อ่า เป็นพริกผงโรยข้าวครับ อันนี้ก็ซื้อกลับมาทานเหมือนกันครับ แต่ยังไม่ได้ทานเลยครับจนถึงตอนนี้ <laughs> อ่า อันนี้เราก็ไปดูไหมพรมนะครับ มีทั้งเป็นผ้าพันคอด้วยนะครับ อืม ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกงานไม้นะครับ เป็นงานไม้แกะสลักเป็นถ้วยชาครับผม สวยงามมากเลย งานละเอียดมาก แล้วก็นี่ อันนี้เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนะครับ เป็นลายนกนะครับ อืม ส่วนทางนี้ก็เป็นพวกขนมของฝากเหมือนกันครับผม ก็จะเป็นพวก อ่า โดรายากิ อ่า พวกนี้ อันนี้ผมมาดูถ้วยชาอีกทีครับ ยังติดใจอยู่ครับ แต่ราคาก็แพงเอาเรื่องครับ สามพันสองร้อย เยน แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีพวกจานรองแก้วที่เป็นจานแกะสลักจากไม้เหมือนกันนะครับ เดินมาดูทางนี้ อ่า ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจครับ เป็นพวงกุญแจแกะสลักจากไม้เหมือนกัน อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็มีพวกช้อนส้อมที่ทำจากไม้นะครับ อืม ตรงนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกันครับผม มีหลายแบบครับ นี่มีจานรองแก้วเป็นลายโปเกมอนด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวใครนึกชื่อได้แล้วมาพิมพ์บอกก็ได้นะครับ หลังจากเลือกซื้อของฝากเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินออกมาที่ตู้กดน้องหมาอากิตะกัน เดี๋ยวผมจะลองกดตุ๊กตาน้องหมาออกมาจากตู้นี้ดูนะครับ ก็ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนนะครับ อ่ะ ลองกดดูออกมานะครับ โอ้ ได้มาแล้ว ลองไปเปิดกันตรงนู้นนะครับ น้องน่ารักมากเลย แล้วก็ในกระปุกน้องเนี่ยมีความเย็นด้วยนะครับ เหมือนน้องถูกแช่เย็นมาจากในตู้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ออกมาแล้ว นี่น้องหมาอากิตะ น่ารักมากเลยครับ ผ้าพันคอสีดำด้วย แล้วก็เขียนข้างหลังว่าอากิตะ หลังจากนั้นเราก็เดินกลับกันนะครับ เนื่องจากเริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาแล้ว อันนี้เป็นรูปบรรยากาศระหว่างเดินกลับนะครับ ก็มีต้น sakura พันย้อยให้ได้ชมอยู่นะครับ สวยงามมากเลย นี่อันนี้เป็นต้น sakura ต้นเดียวนะครับ ซึ่งเป็นต้นใหญ่มากที่ตั้งอยู่ต้นเดียว อันนี้ก็เป็นกลีบดอก sakura ตรงหน้าสวนนะครับ อ่า แล้วก็พวกเราก็เดินกลับไปที่สถานีรถไฟกันนะครับ เพื่อขึ้นรถไฟเที่ยวบ่ายสองครึ่งตามที่เราได้จองตั๋วไว้ เพื่อกลับไปยังตัวเมืองเซนไดครับ ซึ่ง sakura ที่ kitakami นี้สวยงามมากเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในช่วง full bloom ก็ยังสวยงามขนาดนี้ พวกเราได้ใช้เวลากันคุ้มค่ามากเลยและประทับใจมากเลยนะครับ ซึ่งเราตั้งใจว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อยากจะกลับมาเยี่ยมที่สวน kitakami แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ หวังว่าพวกเราจะมาทันช่วง full bloom นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนมื้อเย็นของเราวันนี้เราได้แวะกินกันที่ร้านยาชิโนยะนะครับ ซึ่งมีสาขาเหมือนกันที่ประเทศไทย ลองเปรียบเทียบแล้วที่สาขาญี่ปุ่น ซึ่งเราคิดว่ารสชาติดีกว่าเหมือนกันนะครับ รสชาติจะเข้มข้นกว่าที่ไทยอยู่ประมาณหนึ่ง ส่วนพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ